สวัสดีครับพี่น้องครับเปาทัดมาแล้วครับเกษตรอิสาน Channel มาแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้มารายงานต้นพันธุ์ในหัวในสวนอีกคือเก่าคือเดิมนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นต้นพันธุ์พุทราสามรสแสงทองกระทงใหญ่นะฮะ เปาทัดสิเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับเด้อระหว่างกระทงใหญ่กับกระทงน้อยต่างแตกต่างกันจังใดนะฮะ หลายตัวหลายท่านคือว่า นะครับก่อนหน้านี้บ่าวทัดขายต้นละเจ็ดสิบบาทนะครับกระทงน้อยนี่นะฮะ แต่ว่าซุมื้อนี้คือบ่าวทัดขายต้นละหกสิบบาทนะครับ ขนาดกระทงใหญ่นะครับปกติแล้วมันกระทงละเจ็ดสิบแปดสิบพุ่นนะพี่น้องนะฮะ อย่าว่ามันแพงนะครับพี่น้องครับเบิ่งเด้อใส่มันต่างกันบ่ นะครับนี่คือกระทงใหญ่นะฮะที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คือกระทงใหญ่ แล้วก็ที่พี่น้องเห็นอยู่ทางหน้าผมหน่อยๆนี่คือกระทงน้อยนะฮะ ต้นละห้าสิบบาทนะครับตัวนี้เด้อนี่ต้นละห้าสิบบาท นะครับเป็นเหรียญทองนะฮะแต่ว่าเอามาเปรียบเทียบใส่เบิ่งซื่อๆว่าใส่มันซ้ำกันนะครับ เพราะว่าใส่มันซ้ำกันกับกระทงน้อยสามรสแสงทองนะฮะ กระทงใหญ่แตกต่างจังใดว่าติกระทงใหญ่ ก็จะมีการเปลี่ยนไม้ค้ำให้ใหม่นะครับมัดอย่างดีให้นะฮะ เวลาพี่น้องเอาไปปลูกก็คือ เอาคัตเตอร์กรีดถุงออกแล้วก็ลงปลูกเสมอทุนแค่นั้นเองนะฮะ ถุงกระทุงใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะครับดินก็เป็นดินแกบดำนะฮะผสม ดินนะครับที่ปรุงแต่งมาแล้วนะฮะพี่น้องเนาะ นี่แหละนะครับกระทงใหญ่นะครับสูงเจ็ดสิบเซนนะครับพี่น้องครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนนะฮะ กระทงน้อยสูงสี่สิบเซนนะฮะพี่น้องครับเนาะก็ต้องเรียนนิดนึงว่าราคาก็ต่างกันแค่สิบบาทนะครับ ถ้าเป็นหม่องอื่นขายแปดสิบนะครับพี่น้องครับนะบ่าวทัดขายแค่หกสิบนะฮะเอาไปใส่นะครับแต่ต้องเรียนไว้ก่อนคือนี่แค่แค่บอกนะฮะแค่บอกว่า ความแตกต่างนะพี่น้องครับ อ่ามารุ่นนี้มาแค่ หนึ่งพัน ต้นนะฮะ หนึ่งพัน ต้นพี่น้องครับเบิ่งเด้อครับเด้อนี่อยู่นี่ประมาณ อ่าประมาณสี่ร้อยกว่าต้นนะฮะเพราะว่า สี่ร้อยกว่าต้นนี่ก็สิบ่ยั่งอีกแล้วนะฮะเพราะเนาะเพราะอ่าเพราะว่าพี่น้องครับ คือบ่าวทัด นะฮะ สิได้ไปส่งอยู่อำเภอเมืองนะฮะ อำเภอเมือง เพชรบูรณ์นะครับพี่น้องครับเนาะ ต้องเรียนนิดนึงว่า แค่ขนขึ้นรถนี่ก็เบิดแล้วนะครับสี่ร้อยต้นนะฮะอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะฮะ บ่าวทัดสิได้ไปส่งนะฮะพี่น้องครับเนาะตัวนี้เนาะ อ่ะอยากให้มาเบิ่งตัวนี้บัดนี้นะครับ มาเร็วหมดเร็วนะฮะนี่คือ กล่องละสามสิบต้นนะฮะพี่น้องครับไปต่างจังหวัดนะฮะ มีอยู่นี่ นี่คือส่งบ่ทันหมดได้พี่น้องครับมันเต็มรถก่อนแล้วบ่าวทัดกะเว้นไว้ส่งมืออื่นนำนะฮะแล้วก็มื้อ ต่อๆไปกะมีลูกค้าโทรมาซุมื้ออยู่แล้วนะฮะ นี่ครับพี่น้องครับ กล่องใหญ่กล่องยาวต้องเรียนนิดนึงว่ากล่องเป็นกล่องมาตรฐานนะฮะ สิใส่กล่องเมตรเลยนะฮะพี่น้องครับสำหรับพี่น้องสั่งหน่อยสั่งหลายก็สิใส่กล่องเมตรเลยนะฮะ เป็นกล่องที่สำหรับจัดส่งต้นพันธุ์ไม้โดยตรงเลยนะฮะพี่น้องครับนี่ครับ ส่วนอยู่ในรถนะครับที่บ่ได้ใส่กล่องนี่คือ สิไปส่งคุณพ่อถนอมโฮชินนะฮะพี่น้องครับอำเภอเดชอุดมนะฮะ นี่ครับบ้านท่าโพสีนะครับพี่น้องครับเนาะ บ่แม่นมีแค่นี้ได้พี่น้องนะฮะ อยู่ในรถบ่าวทัดนี่ก็แม่นนะฮะอยู่ข้างในรถเนี่ยพี่น้องครับ พูด อัดกันอยู่พุ่นพี่น้องนะฮะ คือในกองนี่ส่งไปต่างจังหวัดอย่างเดียวนะครับพี่น้องครับต้องเรียนนิดนึงว่า อ่า ขายดีแห้งนะครับสำหรับพุทราสามรสแสงทองนี่ตอบโจทย์ลูกค้าต่างจังหวัดหลายต่อหลายท่าน นะครับปลูกร้อยสองร้อยต้นนี่ขายแต่ในหมู่บ้านหนึ่งสองหมู่บ้านนี่ก็บ่พอขายแล้วนะพี่น้องครับเนาะ ต้องเรียนนิดนึงว่าขายดีแล้วก็ตอบโจทย์รสชาติดีปลูกง่ายนะฮะพี่น้องครับ แมงวันทองปลูกหยังเขาก็มีแมงวันทองเบิดละนะครับวิธีการแก้มันก็มีอยู่นะครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าอู้เจอปัญหาแมงวันทอง เอาบ่อยู่นะฮะเป็นไปบ่ได้นะฮะถ้าซื้อจากบ่าวทัดไปนะครับเด้อ กันไว้ดีกว่าแก้อย่ารอให้มันเป็นก่อนนะครับ อย่ารอให้เป็นหนอนก่อนจังโทรมาบอกบ่าวทัดว่าแมงวันทองเข้านะฮะ บ่าวทัดซอยบ่ได้อีหลีขั้นตอนนั้นนะฮะ แล้วก็ อันนี้คือกิมจูนะครับกิมจูไซส์เมตรนะฮะ ต้นละห้าสิบบาทพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวทัดสิไล่สายพันธุ์ให้ว่าบ่าวทัดมีสายพันธุ์ใดแน่ในหัวในสวนเฮานะฮะ นะครับ อันนี้ก็กิมจูสำหรับพุทราเนาะเพิ่งเอามาพักไว้นะฮะ สำหรับพี่น้องท่านใดจะสร้างก็สร้างได้เพราะว่าเคลื่อนย้ายได้เลยนะฮะระบบรากล้นถุงแล้วนะฮะแต่ถ้า เราเก็บไว้นานมันก็จะ แตกยอดนะครับสวยกว่านี้อีกนะฮะแต่ว่าสำหรับพี่น้องท่านใดอยากปลูกเลยก็ สั่งได้เลยนะฮะ ก็คือ ทางนั้นเป็นแดงอินเดียอ่ะทางนั้นเป็น ใส่แดงหงเป่าซือนะฮะใส่แดงหงเป่าซือจะมีสองไส้นะฮะ มีไส้ร้อยห้าสิบกับไส้สองร้อยนะฮะ สำหรับไส้แดงหงเป่าซือนะครับพี่น้องครับ บ่าวทัดเน้นแค่ หงเป่าซือนี่แหละเพราะว่าหงเป่าซือ รสชาติเขาดีปลูกปีแรกไม่ดกนะบอกบอกตรงๆว่าปลูกปีแรกไม่ดกจะดกปีที่สองนะฮะ สำหรับไส้แดงหงเป่าซือนะฮะ นี่ครับนั่นต้นละสองร้อยที่พี่น้องเห็นอยู่หันนะฮะนั่นคือต้นละสองร้อย เมตรห้าสิบนะฮะเมตรสี่สิบเมตรห้าสิบ อันนี้เมตรยี่สิบต้นละร้อยร้อยห้าสิบนะฮะพี่น้องครับเนาะ แตกยอดดีครับระบบยอดนะฮะพี่น้องครับนี่ครับ ระบบรากก้นถุงนะฮะ ลำต้นสวยนะฮะกระทงใหญ่ อ่าที่นี่จะพาพี่น้องมาเบิง ว่าพุทราอยู่สวนบ่าวทัดนี่มีจากสายพันธุ์ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็จะเอามาแบบนี้ตลอด ซ้ำนี่ตลอดคือ สามรสแสงทองนะฮะสามรสแสงทองที่พี่น้องเห็นอยู่นั่นคือ มันเป็นสายพันธุ์ยอดนิยมที่คนนะครับทั่วทุกภาคนิยมปลูกนะฮะขายง่ายกินง่ายนะครับราคาไม่แพงนะฮะสำหรับต้นพันธุ์ด้วยนะฮะ ส่วนทั้งนี้ สำหรับนะครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เพิ่นอยากปลูกไว้หน้าบ้านหลังบ้านนะครับเพื่อความสวยงามเพื่อความแบบว่าหลากหลายนะฮะเอาไปปลูกผสมผสานในหัวในสวนนะฮะพี่น้องครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำอ้อยเบอร์สิบสองนะฮะ จอเจียวจ้าวนะฮะน้ำอ้อยเบอร์สิบสองนะครับพี่น้องครับ กำลังแตกยอดนะครับนี่ครับ ฉะนั้นเลย ที่เอามาบ่หลายเพราะว่า อ่าลูกค้าซื้อแต่ละท่านก็บ่เกินสองต้นสามต้นนะฮะห้าต้นนะฮะ เอามาพักไว้เดือนหนึงก็ยังขายทันอยู่นะครับพี่น้องเนาะ ตัวนี้เป็นแดงอินเดียนะฮะแดงอินเดีย แดงอินเดียตุง ต้นสูงประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเซนพุ่นละนะครับพี่น้องครับเนาะก็แล้วแต่นะครับ พักไว้หน่อยพักไว้โดน ต่อมานี่ก็จะเป็นจัมโบ้นะครับพี่น้องครับนี่ก็คือจัมโบ้นะฮะ จัมโบ้นะครับพี่น้องครับจัมโบ้นี่ก็หมายถึง คล้ายๆกับนมสดนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นหน่วยใหญ่แล้วก็รสชาติเพิ่นจะกรอบหวานหอมนะฮะพี่น้องครับเนาะ ฉ่ำนะฮะ รองลงมานี่คือนมสดนะครับพี่น้องครับ นี่คือนมสดนะฮะนมสด ถ้าเฮาไว้หลายลูกเพิ่นก็จะเท่ากันกับสามรสแสงทองนะฮะ แต่ถ้าเฮาไว้หน่อยหน่วยเพิ่นจะเท่าไข่ไก่เลยนะครับพี่น้องครับเนาะ ไข่ไก่ไข่เป็ดนะฮะ ส่วนที่พี่น้องเห็นใบเขียวๆแหล่ๆปื้อๆนี่คือ ซ้ำๆนี่คือ อ่า หยกขาวนะฮะหยกขาวนะครับเด้อพี่น้องเด้อ หยกขาวตัวนี้บ่แม่น ตัวนี้มันเหลือจากขายไปรอบที่แล้วของ แดงอินเดียนะครับแดงอินเดียต้องมาอยู่นี่นะฮะ ถามว่าบ่าวทัดคือหูทุกสายพันธุ์เพราะว่าความชำนาญความเชี่ยวชาญและก็ความที่ว่าเฮาอยู่กับเขาตลอดนะฮะ คลุกคลีศึกษาแล้วก็ อ่า จำหน่ายนะครับพี่น้องครับเนาะมันก็เป็นงานของผมนะฮะผมถึงรู้นะฮะ นี่นะครับเรื่องหยกขาวสำหรับพี่น้องต้องการนะครับ ก็มีนะฮะหยกขาว บอกไปเลยว่าแพงนะฮะ อันนี้นมสดนะครับอันนี้จัมโบ้นะครับอันนี้แดงอินเดียนะครับอันนี้ น้ำอ้อยเบอร์สิบสองนะฮะเจ้าเจ้าเจ้านะฮะ ส่วนนี้ ส่วนนี้เป็น อ่าเหรียญทองนะครับพุทราเหรียญทองนะฮะ สำหรับต้นตัวผู้ที่หลายๆท่านอยากได้ไปปลูกนะฮะก็มีนะฮะเหลือบ่หลายแล้วเหลือประมาณสิบกว่าต้นนี่แหละ นะครับ แต่บ่ปลูกเหรียญทองผสมกระดกจนง่ายกล้องอยู่แล้วนะฮะพี่น้องครับ นะฮะต้องเรียนนิดนึงว่า ไปเร็ว นะฮะสำหรับพุทรานะครับสามรสนะฮะ มาเร็วไปเร็วหมดเร็วนะฮะพี่น้องครับนี่หมดแล้วเนี่ย เนี่ยหมดแล้วนะฮะถ้าจะโซถ้าจะโทรมาเอารุ่นนี้ไม่มีแล้วนะฮะ หมดแล้วนะครับเด้อ แต่ถ้าพี่น้องอยากได้แบบนี้ก็คือต้องโทรมาสั่งจองไว้อย่างหน่อยๆนะฮะ ก่อนจัดส่งห้าวันนะฮะ สำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ไปปลูกนะฮะ ต้องขอบคุณนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการร้านเกษตรอีสานชาแนลนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นต้นพันธุ์ฮอร์โมนนะครับ มุ้งล้อมสวนนะครับ ยาป้องกันนะฮะพี่น้องครับเนาะ และต้นพันธุ์นะฮะ และการเข้ามาดูคลิปนะครับแค่คุณดูคลิปผมก็ขอบคุณคุณแล้วนะฮะพี่น้องครับขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ พี่น้องครับสนใจติดต่อ สั่งซื้อต้นพันธุ์จากบ่าวทัดโดยตรงเลยนะฮะได้คุยกับบ่าวทัดโดยตรงเลยแล้วก็ ถ้าอยากให้ไปส่งฮอดสวนนะครับ พี่น้องก็ต้องสั่งขึ้นไปคือ สองถึงสามร้อยต้นขึ้นไปบ่าวทัดจังสิไปนะครับการสิไปฮอดสวนนะฮะ บ่าวทัดก็แค่นะครับพี่น้องครับ ว่างแปลนเวลานะครับว่าสิไปส่งเมื่อใดเมื่อใดแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าไปฮอดสวนแท้แน่นอนนะฮะ หลังจากสั่งไม่เกินสามวันนะฮะ ครับพี่น้องครับ กะ มีข้อมูลให้พี่น้องอัปเดตอัปเกรดเรื่อยๆนะครับสำหรับ ร้านของเรานะครับพี่น้องครับเนาะเกษตรอีสานชาแนลนะฮะ จำหน่ายต้นพันธุ์มาแล้วนะครับ สามปีนะฮะลูกค้านะฮะ สี่พัน กว่าท่านแล้วนะครับพี่น้องครับเนาะ ก็ต้องขอบคุญขอบคุณนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังทุกท่านนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะฮะพี่น้องท่านใดสนจิตสนใจอยากได้ความรู้ดีๆ นะครับ กรุณานะฮะ ศึกษาในช่อง YouTube นะฮะแล้วค่อยโทรมานะครับเด้อ บางจังหวะบางโอกาสบางเวลาบางช่วงบางตอนนะครับบ่าวทัดกับบ่มีเวลาตอบให้พี่น้องอีหลีนะครับพี่น้องครับ นอกจาก จัดส่งต้นพันธุ์ให้พี่น้องนะฮะบ่ว่าจะจัดสั่งทางจัดส่งทาง บริษัทแฟกเอ็กเพรสแล้วนะฮะพี่น้องครับ บ่าวทัดก็ยังไปจัดส่งฮอดหม่องเลยนะครับพี่น้องครับ ออกเยี่ยมลูกสวนอีกนะฮะ มันหลายคอนเทนต์แห้งพี่น้องนะฮะต้องขอโทษขออภัยถ้าบ่าวทัด บริหารจัดการในหน้าที่การงานได้บ่ทั่วถึงนะฮะก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะครับพี่น้องครับบางเทื่อกะ ต้องเก็บพุทรานะฮะซอยแม่บ้านแล้วก็ห่อฝรั่งซอยแม่บ้านอีกนะฮะ นะครับพี่น้องครับเนาะก็ต้องเข้าใจนะครับเด้อเด้อครับเด้อ ตั้งแต่คุยน้ำนี่ตั้งแต่เว้าผ่านสื่อนี่ก็ยัง <laughs> ลิ้นพันแล้วนะครับพี่น้องครับเนาะสำหรับเสาร์นี้นะฮะวันที่เจ็ดนะฮะ เจ็ดมกรานะครับพี่น้องครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะพี่น้องครับเนาะ อ่าต้องตอบคำถามขอตอบคำถามอีกนิดนึงสำหรับพี่น้องท่านใดว่า เอบ่าวทัดเฮาสิปลูกบักทันนี่เฮาสิปลูกช่วงใดนะครับมันจังสิถืกกับจังหวะ เวลานะฮะ ต้องเรียนพี่น้องว่าปลูกได้ทุกฤดูกาลนะฮะปลูกปลูกได้ทุกฤดูกาลนะฮะ นับจากวันที่ปลูกนะฮะเก้าเดือนเก็บขายหรือแปดเดือนเก็บขายนะฮะ ขอเพียงแค่คุณมีน้ำแล้วก็คุณไถเข้าแค่นั้นเองนะครับไถดินเข้าคุณก็ปลูกได้แล้วนะฮะ ถ้าไถไม่เข้าก็เกตนะฮะใช้รถไถเกตนะฮะแทรกเตอร์เกตนะฮะ แล้วก็ทำการวัดที่ขุดปลูกได้เลยเขาไม่ได้ยากไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับถึงคุณจะไถหรือไม่ไถก็ปลูกได้นะครับแค่ขุดแล้วก็ปลูกนะฮะ การปลูกปลูกแค่ท่วมทุ่นนะฮะไม่ต้องรองก้นหลุมนะฮะหนึ่งอาทิตย์ค่อยใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า นะครับหนึ่งเดือนค่อยปาดผ้าเทปออกนะครับมันดูต้นป่าด้านล่างอย่าให้แทรกแซงขึ้นมาได้นะฮะ นี่คือต้นป่านะครับเด้อ ทำไมถึงมีต้นป่าล่ะอ่ะเราปลูกสามรสแสงทองทำไมถึงมีต้นป่าก็เขาเอาพันธุ์ อ่าป่ามาทาบพันธุ์สามรสแสงทองทำไมถึงเอาพันธุ์ป่ามาทาบสามรสแสงทองก็เพื่อให้เขา หากินเก่งทนแล้งทนฝนนะฮะเราจะปลูกช่วงไหนได้หมดนะฮะการปลูกไม่ต้องกางสแลนไม่ต้องขึงสแลนไม่ต้องมีพืชพี่เลี้ยง ปลูกเพียวๆโล่งๆกลางแจ้งนะฮะพี่น้องครับง่ายไหมนะฮะ ง่ายสำหรับคนที่ว่าง่ายนะถ้าคนที่รู้นะฮะ ว่าวิธีการทำควรทำอย่างไรนะฮะถ้าคนไม่รู้ก็จะยากนิดนึงนะฮะ การเข้าถึงคือการเสพนะ เสพยังไงให้รู้เรื่องนะฮะควรเสพ นะครับ ตามขั้นตอนนะฮะพี่น้องครับ เสพแบบว่า คือเสพสื่อนี่แหละนะครับเสพสื่อนะฮะสื่อที่ผมลงไปแต่ละคลิปนะฮะ วิธีการปลูกปลูกอย่างไรวิธีการดูแลดูแลอย่างไรวิธีเอาผลผลิตเอาผลผลิตอย่างไรใส่ปุ๋ยอย่างไรนะฮะ ดูแลรักษายังไงนะฮะพี่น้องครับเนาะหลายๆสวนบ่าวทัดไปมากอะศึกษาได้นะครับนำแต่ละสวนนะฮะ บ่เข้าใจสวนไหนนะครับบ่เข้าใจของใจหม่องใดโทรถามเจ้าของสวนได้เลยนะครับ แต่ละสวนที่บ่าวทัดไปคือลูกสวนนะฮะ นะครับคือลูกสวนนะฮะ คำว่าลูกสวนเขาใช้ต้นพันธุ์จากเรานะฮะ เขาใช้ปุ๋ยตามที่เราแนะนำนะฮะเขาใช้ฮอร์โมนของเรานะฮะ วิธีการปลูกวิธีการดูแลนะฮะข้อมูลต่างๆของเราหมดนะฮะ นั่นคือลูกสวนของเรานะครับก็เหมือนลูกฟาร์มนะถ้าเป็นฟาร์มไก่ก็จะเป็นเอเย่นนะฮะ นะครับส่วนคนที่ไปขอร่วมนะฮะกิจการก็คือลูกฟาร์มนะฮะพี่น้องครับเนาะ อ่า สำหรับคลิปนี้เนาะกะบ่มีหยังหลายนะครับรีวิวนะครับความเป็นไปเป็นมาในรั้วในสวนนะครับในร้านของเรานะฮะ ให้รู้ว่าเรามีทุกสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งนะฮะกิมจู ฝรั่งไส้แดงหงเป่าซือนะฮะ แล้วก็พุทราสามรสแสงทองหลักๆนะฮะ รองลงมาก็จะเป็นนะฮะ พุทรานมสด นะครับ จัมโบ้แดงอินเดียน้ำอ้อยแล้วก็ขาวนะฮะหยกขาวนะฮะพี่น้องครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ